สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมข่าวความเคลื่อนไหวของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์ประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งผมเคยนำเสนออยู่ ตลอดมานะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาบันทึกภาพ การทดสอบกับรถมิตซูบิชิรุ่นไททันของพันจ่าอากาศเอกวุฒิชัยสุขสำราญ รายการทหารอากาศนะครับจากกองบินสองจังหวัดลพบุรีซึ่งวันนี้นำรถมาทำการอัปเกรดเพื่อให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นหลังจากที่ครั้งหนึ่งเคยมาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของใหญ่ยนต์จูนนิ่งไปแล้วก่อนหน้าที่คุณวุฒิชัยจะนำรถมาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นรถคันนี้เดิมๆ กินน้ำมันอยู่ที่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตร หลังจากนั้น ติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของใหญ่ยนต์จูนนิ่งไปแล้วรถคันนี้สามารถวิ่งได้ถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร วันนี้มาทำการอัปเกรดเพื่อให้ประหยัดเพิ่มขึ้นส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นขณะนี้เราทำการทดสอบกันอยู่นะครับสักครู่ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบไปพร้อมๆกัน ความเร็วเช่นเคยนะครับเราใช้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ในการทดสอบรถแต่ละคันของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ซึ่งขณะนี้เราเดินทางมาได้ เจ็ดจุดหก กิโลเมตรนะครับก็ ตรวจสอบน้ำมันที่ พี่ตู่สักนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันนั้นยุบลงไปเพียงเล็กน้อย เราพยายามที่จะเน้นให้เห็นถึง ส่วนสำคัญของแต่ละการทดสอบ เช่นน้ำมันหนึ่งลิตรที่ตวงมาในขวด หรือจะเป็นความเร็วที่เราใช้กำหนดขึ้นนะครับเพื่อเป็นเกณฑ์มาตรฐาน อยากจะสอบถาม พันจ่าอากาศเอกวุฒิชัยเจ้าของรถนะครับซึ่ง การทดสอบแต่ละครั้งท่านผู้ชมครับผมพยายามที่จะมุ่งเน้นไปที่เจ้าของรถนั้นเป็นสำคัญ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดจะเป็นเจ้าของร้านก็ดีหรือว่าจะเป็นสื่อมวลชนก็ตามนะครับในการทดสอบในการถ่ายทำบันทึกภาพนั้นอาจจะเมคขึ้นมาได้อุปโลกขึ้นมาได้แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับจะเป็น คนที่ยืนยันได้ดีที่สุดนั่นคือเจ้าของรถ วันนี้เราจะสอบถามคุณวุฒิชัยนะครับว่าก่อนหน้าการติดตั้งนั้นคุณวุฒิชัยทราบได้อย่างไรว่าร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งให้บริการทางด้านนี้ครับ
ครับก็พอดีผมก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วช่วงนั้นผมก็มาทำงานอยู่ที่กองบินสี่ที่ตาคีก็เลยว่า ร้านอยู่ใกล้ๆนี่เองก็เลยไปสอบถามกับทางเจ้าของร้านค่ะทางพี่ใหญ่นะฮะ
ครับ
ครับก็ได้ข้อมูลที่ ให้ความกระจ่างและชัดเจนดีครับผมก็เลยทำการติดตั้งเลยคันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะฮะที่ว่าผมนำมาติดนะฮะ
โอ้ติดตั้งเป็นคันที่สามแล้วนะ
ครับครับ
อืม แล้วเรามีความเชื่อมั่นยังไงฮะว่ามาติดแล้วเครื่องยนต์ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งจะไม่ทำเครื่องยนต์เราพัง
เอ่อจากข้อมูลที่ทางร้านเขาให้เนี่ยก็
ครับ
มีหลักทางวิชาการที่เชื่อถือได้ฮะแล้วก็ประกอบกับผมเป็นช่างเครื่องบินก็เลย
อ่า
ฟังพี่เขาแล้วก็เชื่อใจฮะเชื่อใจและเชื่อมั่นว่าไม่ไม่สามารถเขาไม่คงไม่ทำรถเราพังแน่นอนนะ
อ่าก่อนก่อนหน้านี้สองคันที่มาติดตั้งไปเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ครับ อ่าก็ยังไม่มีนะฮะคันที่สองนี้ก็ มาจูนไปได้ความประหยัดไป สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็เลยว่าเดี๋ยวผมก็รอคันนี้ให้มัน run-in ได้ เป็น step step ไปอันนี้เป็น step ที่สองเดี๋ยว step ที่สามพี่เขาบอกเขาทำได้ครับ
อ่าครับผมอืมครับเอ่อเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่เราใช้เนี่ย
ครับ
เสียงมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมไหมก่อนติดตั้งอ่ะ
เออไม่มีนะฮะก็เงียบปกติครับ
ครับ ความร้อนของเครื่องยนต์นะ
ความร้อนก็ปกติครับ
ครับ
ครับ
อัตราการเร่งเป็นไงบ้างฮะ
อัตราการเร่งไม่แตกต่างจาก ใช้น้ำมันอย่างเดียวก็ไม่แตกต่างฮะอัตราเร่งดีเหมือนเดิมครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
จากเจ้าของรถซึ่งจะให้ข้อมูลก็ต้องถือว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริงแต่แน่นอนที่สุดนะครับเจ้าของรถนั้นจะเป็น กระบอกเสียงสำคัญที่จะให้ข้อมูลที่แท้จริงเชื่อว่าคงไม่มีเจ้าของรถคันใดที่จะไปร่วมมือกับเจ้าของร้านในการที่จะมาเมคเพื่อเป็นการโฆษณาชวนเชื่อกับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ พันจ่าอากาศเอกวุฒิชัย ท่านเป็น ทหารอากาศเป็นช่างซ่อมเครื่องบินฉะนั้นตรงนี้อยากพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าในฐานะที่เป็นช่างซ่อมเครื่องบินเนี่ยมีความมั่นใจต่อร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งอย่างไรบ้างครับ
เอ่อ ก็จากที่ได้คุยกับทางเจ้าของร้านนะฮะเขาก็ พูดถึงหลักวิชาการที่เขาทำเขาทำแล้วเขาออกแบบตัวกล่องควบคุมระบบแก๊สเนี่ยนะฮะว่า เอ่อมันฉีดเป็นจังหวะจังหวะมันไม่ได้ฉีดมั่ว
อ่า
ฮะถ้าลูกค้าท่านอื่นสงสัยคิดว่าฉีดเหมือนรถเบนซินทั่วไปก็คืออย่างมิกเซอร์ทั่วไปมัน flow ตลอดแต่อันนี้มันฉีดเป็นจังหวะจังหวะก็ มันก็สามารถทำให้ประหยัดแก๊สแล้วก็เครื่องยนต์เรามันก็ไม่พังถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดผมว่ามาคุยกับทางเจ้าของร้านเนี่ยมัน
อืม
พี่เขาให้สามารถให้ความเข้าใจได้ง่ายฮะฟังฟังแล้วรู้เรื่องแล้ว มันเป็นบวกมากกว่าครับ
จำนวนเลข หลักกิโลเมตรบนหน้าไมล์ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ยี่สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร หลังจากที่เราออกจากจุดสตาร์ทมา นั่นหมายถึงถ้าเป็นเดิมๆรถคันนี้จะหมดน้ำมันไปแล้วหนึ่งลิตร นะครับ ซึ่งหลังการอัปเกรด นำอุปกรณ์เสริมซึ่งเป็นกลไกพิเศษจากร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งติดเสริมเข้าไปจะทำให้รถคันนี้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นได้นี่ก็เป็น นวัตกรรมที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมสุดยอดหรือว่าพิเศษสุดของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งซึ่ง ต้องบอกว่าหาตัวจับหาตัวเปรียบได้ยากทีเดียวนะครับ ปกติแล้วรถคันนี้ใช้เดินทางต่อวันเฉลี่ยไกลไหมฮะใช้ระยะทางเท่าไหร่
เอ่อวันหนึ่งก็ประมาณเกือบสองร้อยโลนะฮะ
อืม
ครับ
โอ้ใช้ใช้เดินทางไกลขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็บางครั้งคือมีบางช่วงก็ต้องมาทำงานที่ตาคีก็ไปกลับลพบุรี
อ๋อครับ
ครับ
แล้ว ในการเดินทางเมื่อเปรียบเทียบระหว่างก่อนการติดตั้งกับหลังการติดตั้งเนี่ยสามารถประหยัดได้อย่างไร
เอ่อจากที่ จากที่ผมจ่ายเงินแล้วก็เติมน้ำมันกับเติมแก๊สเนี่ยนะฮะก็ประหยัดไป
ครับ
ประมาณได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
อืมเอ่อเดิมๆเนี่ยจากค่าใช้จ่ายของเดิมเลยนะฮะปีหนึ่งประมาณกี่หมื่น
ครับ ค่าน้ำมันเดือนหนึ่งตกเกือบแปดพัน
ค่าน้ำมัน
เจ็ดพัน แปดพันนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สี่พัน กว่าๆนะฮะ
อืม
ครับ
ก็มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะตรงนี้
ก็ประทับใจมากนะฮะก็อยากจะบอกกับทางท่านผู้ชมที่ดูก็ ผมติดมาสามคันแล้วผมก็ว่า ก็โอเคแล้วนะฮะก็คือปัญหาไม่ไม่มีเลยนะฮะปัญหา
อืมครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ เป็นคำบอกเล่านะครับของพันจ่าอากาศเอกวุฒิชัย ที่พยายามจะสื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการทดสอบ เอ่อเป็นความจริงนะครับกับอุปกรณ์ร่วมของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นสามารถที่จะประหยัดได้จริง ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรนะครับในการเดินทางมาครั้งนี้ เอ่อเดี๋ยวดูน้ำมันนิดหนึ่งครับแขนบังครับพี่ อืม นะ น้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็แน่นอนที่สุด ไม่ต่ำกว่าสามสิบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ที่ กำลังติดตามรับชมความประหยัดของรถ MITSUBICHI Taiton ของพันจ่าอากาศเอกวุฒิชัยซึ่งขณะนี้น้ำมันก็ล่อยหลอไปเกือบจะหมดลิตรหรือว่าหมดขวด สิ่งที่เราพยายามจะมุ่งเน้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นการทดสอบที่แท้จริงนั้น ใช้น้ำมันใส่ขวดนะครับแล้วก็ถ่ายกันให้เห็นเห็น ว่าในขณะที่รถกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่เรากำหนดไว้นะครับ การเดินทางมาซึ่ง ถึงณ ตอนนี้นะครับ สามสิบสองจุดหก กิโลเมตร ในส่วนที่เหลือของน้ำมัน ซึ่งสามารถจะเดินทางได้ น่าจะ ได้ถึงสามสิบสาม สามสิบสี่กิโลเมตรนะครับต่อน้ำมันหนึ่งลิตร เดี๋ยวน้ำมันหมดลิตรเราจะจอดข้างทาง นะครับเพื่อให้ได้อัตรา กิโลเมตรที่ที่แน่นอนเพราะว่าการที่รถวิ่งอยู่ตลอดนั้นนะครับ เข็ม หลักไมล์ก็จะขึ้นอยู่ตลอดนั้นตรงนี้หมดแล้วนะครับน้ำมันหนึ่งลิตร ซึ่ง คุณวุฒิชัยนำรถเข้าจอดข้างทางแล้วนะครับ ถ่ายให้เห็นเห็นกันเลยนะครับว่าน้ำมันนั้นหมด หมดหนึ่งลิตรหนึ่งขวด ที่เราตวงมานะครับเดี๋ยวจอดเลยนะฮะ ครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นไปพร้อมๆกับผมใช่ครับ สามสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร นะฮะอ่า สามสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรซึ่งน้ำมันหมดหนึ่งลิตรนั่นหมายความว่าการอัปเกรดในครั้งนี้จากของเดิม ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้สามารถเพิ่มได้นะครับมาเป็น สามสิบสี่จุด หนึ่ง กิโลเมตรเราจะกลับไปที่ร้านของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องคิดเลขนะครับมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่าอัตราการสิ้นเปลืองของรถ MITSUBICHI Taiton ของพันจ่าอากาศเอกวุฒิชัยนั้นจะมีความประหยัดอย่างไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบบนรถนะครับว่าลงมานั้น ในเชิงวิชาการเราจะให้ทราบกันอย่างละเอียดถึงตัวเลขในความประหยัด กับอุปกรณ์ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับตอนนี้ เรานำหลัก ค่าค่าน้ำมัน ต่อหนึ่งลิตรนะครับนั่นคือสามสิบ หารด้วย สามสิบสี่จุดหนึ่ง ใช่ไหม ครับ
น้ำมันแปดสิบเจ็ดสตางค์
ครับนี่คือค่าสิ้นเปลืองน้ำมัน นะแปดสิบเจ็ดสตางค์ไม่ถึงบาทนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราบวกแก๊สเข้าไป อ่าก็ นะครับสรุปรถ MITSUBICHI Taiton ของพันจ่าอากาศเอกวุฒิชัยนั้น สามารถประหยัด ใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็คือสิบเอ่อขออภัยก็คือหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับทั้งค่าน้ำมันดีเซลแล้วก็ค่าแก๊ส เอ่อทั้งนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการมาจนถึงณขณะนี้ เอ่อ มีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวใดๆ ผมก็จะพยายามที่จะเสนอข่าว เกี่ยวกับอุปกรณ์ประหยัดเชื้อเพลิงของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ